สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ จะมารีวิวเกี่ยวกับ นี่ที่นอนนะ ที่นอนQUANTUM Pro นะครับ ของยี่ห้อแบรนด์ของ Lunio Labs นะครับโอเคนี่คือเบาะเดิมๆนะครับ ที่ ผมใช้นอนอยู่นะครับ แล้ววันนี้จะทำการ เปลี่ยนที่นอนทั้งหมดนี่นะครับ ด้วย ควอนตัมนะครับ เทคโนโลยี นาซานะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นทำการแกะนะครับ Rio นะครับ Quantum Pro นะ ตามเลยครับ อุปกรณ์ โอเค และนี่คือสิ่งที่เขามาให้นะครับ นี่นะ ใช้กรีด และนี่ก็เป็น ตัวกรีดนะครับ ตรงนี้ที่ทาง Lunio เขาได้ให้มานะครับ ต้องเป็นที่กรีดเฉพาะนะฮะกัน อันนี้คู่มือนะ อันนี้ก็คือที่กรีดนะครับกันสำหรับเราจะไปกรีดที่นอนจนขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนาซานะครับ ก็เลยแบบอยากลอง อยากสัมผัสว่านาซาเป็นยังไง เคยดูแต่ในทีวีใช่ไหมที่ว่าตัวลอยๆใช่ไหม โอเคนะครับนี่นะ ผมไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพนะแต่ผมเป็น คนใช้มืออาชีพก็แล้วกัน ใช้จริงบอกจริง ตอนนี้มีเสียงนะ มีเสียงนะ เหมือนเวลาเราแบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วแบบมีอะไรมาทิ่มยางครับดังประมาณนั้นเลย เราจะทำการแกะ อีกครั้งนะ โอ้นะเห็นไหมครับเริ่มฟองออกมาแล้ว โว้ว นะครับ ไปกันต่อ เรียวๆกันไปเลย พยายามใช้ของเขาให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นที่เกี่ยว แบบเนี้ย เดี๋ยวเวลาพับเข้าไปก็เกี่ยวเข้าไป แล้วมันก็จะขาดแต่ถ้าเป็นคัตเตอร์มันอาจจะแบบบาดบอกได้ทำให้ของเสียหายได้นะฮะ โอ้โห ยอด โอ้ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นยางพาราออกมานะ เริ่มมีกลิ่นแต่ว่าผมเปิดหน้าต่างระบายอากาศ ไว้แล้วนะ โอเค ตอนนี้ผมแกะแล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเราท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมีของแถมด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีได้อะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสกันก่อนว่า นอนกระโดดทับไข่ไข่ไม่แตก เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับก็ เป็นไข่นะครับ3ลูกนะ3ฟองนี่สดๆผมไม่ได้ฆ่าอะไรเลยอันนี้ผมเป็นคนใช้จริงนะ เราจะทำการกระโดด ทับไข่ ว่าไข่จะแตกหรือไม่แตกผมจะโดดทุกมุมเลยนะพยายามจะทำให้มันแตกให้ได้โดยการโดดอย่างเดียวไม่เอาของแข็งมาโดนเด็ดขาดด้วยชุดนี้ ถอดนาฬิกาเลยเดี๋ยวเกิดนาฬิกาไปโดนใช่ไหมเดี๋ยวเอาผมโกงโอเค ผมลองไว้นะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ อะไร ไม่ได้จะมาอะไรเลยก็คืออยากรู้ว่าใช่จริงหรือเปล่าแตกก็คือแตกตรงนี้ โอเค พร้อมนะ3ลูกนะเอาลูกแรกก่อน เอาลูกแรกก่อนลูกแรกนะ ลูกแรกปึ๊บ ไปนะ1 2 3ไม่แตกนะ โอเค ครั้งที่2นะ จะโดดจากที่สูง นี่นะ1 2 3นี่นะ ไม่แตกจริงด้วย งั้นทีนี้ลอง2ลูกนะ3ลูกไปเลยอ่ะ3ลูก เดี๋ยวผมจะกระโดดให้เห็นเห็นกันไปเลย พร้อมไหม ลอยเลยนะ พร้อม1 2 3นะครับ แตกนะครับ ผมไม่ใช่คนรีวิวผมคือผู้ใช้โอเค นี่นะครับก็ มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นคู่มือนะครับอ่านก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือศูนย์ตัวแทน ดาวทาวนะฮะตัวนี้เลย เนี่ยนะครับที่เป็นคนจะจำหน่ายตัวแทนนะ อันนี้เป็นของแถมที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าเดี๋ยวท้ายคลิปมาเนี่ยผมก็จะมาบอกว่าเขาแถมอะไรบ้างนะครับ ใช้คัตเตอร์ที่อันนี้ส่วนตัวของเรานะ ปกติเลย นะครับ โอ้ อันนี้ที่โอนี่ กล่องสวยมากครับกล่องสวยมาก นี่นะ1ชิ้น นะครับ ชิ้นที่2แล้วก็นี้ก็ ชิ้นที่3 4 5แล้วก็6นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับมีอะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้ก่อนนะอันนี้น่าจะเป็นที่ เป็นผ้าเขาเขียนว่า ปลอกหมอนหนุนนะครับก็ที่นอนหมอนนะครับ เป็นเหมือนกับ ปลอกหมอน นี่นะครับขนาดประมาณนี้เลย นี่นะ แบบนี้เลยนะเขาให้มา2ผืนนะครับ2ผืน ก็เป็นของที่ทาง Lunio นะครับให้มานะ เป็นของแถมนะครับจากการซื้อเบาะ ตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่น 0% 0% 10 เดือนนะครับ ถ้าใครจำกันไม่ผิดผมสั่งตั้งแต่ตอน 5.5 ก็คือวันที่ 5 เดือน 5 นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ได้โปรโมชั่น 9,990 บาทนะครับก็มีของแถมพวกนี้ด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็น ที่เขาเขียนว่าที่อุ้ม ที่ ผ้าปูที่นอนนะก็คือผ้าปูที่นอนด้านล่างนี้นะครับทั้งหมดนี้เลย นี่นะของแถมนะครับ ผ้าปูที่นอน อันนี้เป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้ารองกันเปื้อนกันน้ำนะครับก็ ก่อนที่เราจะปูผ้าปูที่นอนเนี่ยครับก็เอาตัวเนี้ย คลุมก่อนหนึ่งรอบใช่ไหมครับเป็นผ้าเหมือนสำหรับเป็นคนที่มีเด็กเล็กและพวกนี้หรือว่ามีแฟนถึงซึ่งที่เป็นผู้คุณสุภาพสตรีนะครับที่มีประจำเดือนมาอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถที่จะ ใช้ตัวเนี้ยครับเป็นการกันไม่ให้สิ่งสกปรกเหล่านี้ลงไปที่ บนตัวเบาะโดยตรงนะครับ นี่นะ โอเค ก็ถือว่าของแถมเยอะนะครับ ครบนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่พอใจหรือคิดว่าเอ้ยมันยังขาดนู่นขาดนี่โอ้ นี่ของแถมนะครับของ Lunio โอ้ทำดีมากเลย ว้าว นะครับมาดูไอ้ตัวนี้อีกตัวนึง อันนี้เป็นหมอนนะเป็นหมอน2ลูก นะครับ Lunio ให้เยอะมาก โคตรคุ้ม พูดเลยว่าโคตรคุ้ม นี่ มากนะครับ ใครที่เห็นทันคลิปนี้นะครับก็รีบไปซื้อเลยนะครับช่วงนี้ได้โปรโมชั่นอยู่นะครับ 5.5 ยังพอ โอ้ นี่นะครับเป็นหมอนนะ หมอน อุ้ย พอแกะออกมามันเหมือนกับ มันเริ่มพองตัวขึ้นนะ หมอนนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้นะ แล้วก็เอามาหุ้มกับตัวนี้ นะครับ นี่ก็คือของแถมทั้งหมด นะครับที่ Lunio จัดให้จัดเต็ม แทบจะแบบ แกะมาปั๊บก็คือทุกอย่างสามารถนอนได้เลย แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว อันนี้ผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าผมไม่ได้รีวิวจาก BO โดยเลยนะครับแต่ผมจะรีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับเดี๋ยวจะมี คลิป หลังจากนี้นะครับว่าผมนอนแล้ว ให้ความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แล้วเอาโดยตรงจากผมเลยนะผมไม่เคยนอนเบาะอะไรแบบนี้เลยแต่ผมเคยนอนโรงแรมมาก่อน แล้วเมื่อวานผมก็เพิ่งไปนอนโรงแรมมาและฟีลลิ่งโรงแรมก็จะเป็นแบบเบาะนุ่มๆกระโดดปั๊บสบายปุ๊บอะไรประมาณนี้แต่พอระยะยาวเนี่ยผมวัดกันระยะยาวครับว่า1คืนผ่านไป2คืนผ่านไป3คืนผ่านไป feel มันจะเป็นประมาณไหนครับ โอเควะ นี่นะครับประมาณนี้เลย โอเคก็เหมือนเดิมนะครับ ติดต่อทาง Lunio ทางเฟซ Facebook Instagram หรือจะเป็น TikTok Line มีทุกช่องทางเลยนะครับลองหาดูได้เลยนะครับเนี่ยตามนี้เลย Lunio นะครับมีตั้งแต่รุ่น Lunio โอ้โหเขามีหลายรุ่นมากลองเข้าไปดูและศึกษากันดูครับแต่ว่าผมว่าวันนี้ มีงบเท่านี้ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งต่อไปถ้ามีงบมากกว่านี้อาจจะซื้อ Gen 4หรือ Gen ต่อไปนะครับโอเควันนี้ขอ ลาไปเพียงแค่นี้ก่อน วันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายปุ้ม ปุ้ม